ใช่ค่ะ
ที่โควิดอยู่กับเราถึงแม้จะมีมาตรการจำกัดช่วงเวลาออกนอกเคหสถานออกจากบ้านออกมาฉีดวัคซีนออกมาหาหมอมีความจำเป็นแล้วเนี่ยช่วงระหว่างกลางวันเนี่ยนะคะเราก็วางแผนกันว่าเราสามารถที่จะให้ใครออกมาซื้อกับข้าวเข้าไปจะได้ไม่เสี่ยงไม่ต้องออกมาเยอะไม่ต้องออกมาบ่อย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
เอาแบบนี้ดีกว่าเวลาที่ท่านก่อนหน้านี้
อืม
เวลาที่เราจะไปซื้ออะไรเราก็ไม่ได้ plan ไว้นะคะ ไม่ได้จดไว้ว่าจะต้องไปซื้ออะไรบ้างนะคะ
ค่ะ อ่า
จะไปเนี่ยก็จะเดินช้อปปิ้งไปเรื่อยนะคะ โดยเฉพาะห้างสรรพสินค้า
ค่ะ
ตอนนี้นะคะ บางห้างเขาให้เปิดได้นะคะ แต่มีเวลาจำกัดท่านก็ต้องไปซื้อของที่จำเป็นเท่านั้น โดยเฉพาะในช่วงนี้ แต่หลังจากนี้ไปวันที่ สิบสอง กรกฎาคมก็ต้องเป็นไปตามมาตรการที่เขาประกาศออกมา เพราะฉะนั้นท่านจะไปซื้ออะไรจดไว้เลยค่ะ
ค่ะ
list ใส่กระดาษไว้เลยนะคะ มีเป็นข้อข้อข้อไว้เลย
อืม
แล้วก็หนึ่งสัปดาห์ออกไปสักครั้งหนึ่งก็พอนะคะเพื่อความปลอดภัยของท่านเองด้วย
ค่ะ เพราะว่ามาตรการเริ่มวันจันทร์เนี่ยสองสัปดาห์นะคะผู้ฟัง
อืม ใช่ค่ะ
นะคะถ้าเราหยุดการเคลื่อนไหวได้เยอะนะคะการติดต่อการเสี่ยงที่จะติดเชื้อโควิด
อืม
สิบเก้า
ค่ะ
ก็มีน้อยลง